สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับพบกับครูนิวนะครับผม วันนี้ครูนิวจะมาสอนเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ โดยวิธีการหารนั่นเองนะครับ ในคลิปก่อนนะครับครูได้สอนวิธีไปทั้งหมด สอง วิธีนะครับ ในการแยกตัวประกอบ วิธีแรกนะครับก็คือวิธีการ ทำโดยแผ่นผ้าต้นไม้ใช่ไหมครับ วิธีสองนะครับก็คือวิธีการตั้งหารนั่นเองนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกโดยการตั้งหารนะครับ ในคลิปก่อนนะครับนักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่คลิปนี้นะครับครูจะมาอธิบายเสริมให้นักเรียนฟังนะครับโอเคนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เรามาดูก่อนว่าการแยกตัวประกอบคืออะไรนะครับผมการแยกตัวประกอบนะครับก็คือการเขียนจำนวนนับนะครับ ให้อยู่ในรูปของผลคูณนะครับ อ่าผลคูณของตัวประกอบเฉพาะ นะครับผมอ่ะ แสดงว่าถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราสามารถที่จะ แยกตัวประกอบสำเร็จยังครับ ยังไม่สำเร็จนะครับ เราต้องหาตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะก่อนนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ อธิบายอย่างนี้อาจจะยังงงๆอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับครูต้องการแยกตัวประกอบนะครับ ของตัวเลข สิบสอง นะครับ เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะครับอ่ะสิบสอง ขั้นตอนแรกนะครับในการหารนะครับ เราทำการ ตั้งหารก่อนนะครับ เอา สิบสอง ตั้งนะครับ เราจะหารสั้นกันนะครับผม เอา สิบสอง ตั้งต่อไป แล้วก็ลองคิดดูว่าจำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่สามารถหาร สิบสอง ลงตัวครับนักเรียน สอง ใช่ไหมครับ สอง สอง สามารถหาร สิบสอง ลงตัวใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็ดู สอง คูณกับอะไรล่ะได้ สิบสอง สอง หก สิบสอง อ่ะต่อไป อ่ะนักเรียนดูนะครับเลขหก เลขหกเนี่ยนะครับ มันยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับเลขหกไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราจะทำการหารนะครับหารไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวเลขข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเฉพาะนะครับตอนนี้หกยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นเราสามารถที่จะหารต่อไปได้นะครับแล้วก็หารต่อเลยนะครับอ่ะ ตัวอะไรล่ะจำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่สามารถหารหกลงตัวนะครับ ก็คือเลขสองเหมือนเดิมอ่ะสอง สองอะไรครับ สอง สามเป็นหกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อ่ะนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เลขสามเนี่ยนะครับ เลขสามเป็นจำนวนเฉพาะยังครับเป็นแล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นแล้วแสดงว่าเลขสามสามารถที่จะหารต่อได้ไหมครับไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อเราหารได้ครบแล้วเราก็ขีดเส้นสองเส้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาตอบนะครับให้นักเรียนนะครับนำตัวเลขเนี่ยนะครับตัวที่เราหาเนี่ยนะครับกับตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ นักเรียนดูนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับมาเขียนอยู่ในรูปผลคูณนะครับ เขียนในรูปผลคูณก็คือเอาสองตัวแรกมาเขียนสอง คูณกับสองใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับสามแค่นี้เองนะครับก็คือเอาตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับทั้งสามตัวมาเขียนอยู่ในรูปผลคูณนะครับแค่นี้เองนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับผ่านไป อ่ะเดี๋ยวไปดู ข้ออื่นกันดีกว่านะครับผม อ่ะข้อนี้ เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการหารของตัวเลขต่อไปนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการหารนะครับในการหาตัวประกอบทั้งหมดเลย ครูขออนุญาตนะครับแบ่งเส้นครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเอาไว้สำหรับทดนะครับอ่ะมาดูข้อแรกเลยนะครับข้อแรกก็คือตัวเลขอะไรครับสี่สิบสองนะครับ เราจะทำการหารใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งหารนะครับตั้งหารสั้นนะครับ เอาสี่สิบสองตั้ง ต่อไปแล้วก็มาดูว่า จำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่หารสี่สิบสองลงตัวตัวแรกเลยที่เราคิดออกคือเลขอะไรครับเลขสอง อ่ะต่อนะครับ ตัวแรกอ่ะสอง สอง สี่ใช่ไหม ต่อไปสอง หนึ่ง สองเรียบร้อยครับผมอ่ะได้ยี่สิบเอ็ดต่อไปนักเรียนครับ ยี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะยัง ยังไม่เป็นใช่ไหมครับถ้ายังไม่เป็นแสดงว่าอะไรครับสามารถ แยกยี่สิบเอ็ดต่อได้นะครับผมแล้วก็ หารต่อเลยนะครับ อ่ะจำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่หารยี่สิบเอ็ดลงตัวอ่ะนักเรียนคิดครับ สามใช่ไหม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดต่อไปอ่ะนักเรียนเห็นอะไรไหมครับเลขเจ็ด เลขเจ็ด ตอนนี้เป็นจำนวนเฉพาะยังครับเป็นแล้วใช่ไหมครับเมื่อเป็นแล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะแยกต่อไปได้แล้วนะครับดังนั้นนะครับแล้วก็ทำการขีดเส้นสองเส้นได้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราขีดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำตัวนะครับทั้งสามตัวเนี่ยตัวที่หารเนี่ยนะครับกับตัวที่ตอบตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเอามาเขียนเป็นรูปผลคูณนะครับผม เอาที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเอามาเขียนอยู่ในรูปผลคูณนะครับ อ่ะแล้วก็เอาสองใช่ไหมเอาสองคูณกับอะไรครับ คูณกับสามแล้วก็คูณกับอะไรครับคูณกับเจ็ดอ่า พอเราคิดดีๆนะครับสองคูณสามคูณเจ็ดเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน เท่ากับสี่สิบสองใช่ไหมครับก็คือทั้งสองฝั่งเท่ากันแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบนะครับ นั่นเองนะครับโดยวิธีการตั้งหารอ่ะไปดูตัวเลขต่อไปดีกว่า ตัวเลขต่อไปหกสิบสามนะครับให้เราทำการ ตั้งหารสั้นก่อนนะครับ เอาหกสิบสามตั้งต่อไปแล้วก็มาดูว่าจำนวนเฉพาะอะไรล่ะ ที่หารหกสิบสามลงตัวนักเรียนคิดครับ อ่าเริ่มแรกเลยสามใช่ไหมครับ สาม สอง หก สาม หนึ่ง สามอ่ะต่อไป ยี่สิบเอ็ดเหมือนเมื่อกี้เลยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะยัง ยังไม่เป็นใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าสามารถหารต่อได้ใช่ไหมแล้วก็เอาแล้วก็มาดูว่า ตัวอะไรล่ะจำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่หารยี่สิบเอ็ดลงตัวครับ สามเหมือนเดิมใช่ไหมครับอ่ะสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดอ่านักเรียนเห็นอะไรไหมเลขเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะยังเป็นแล้วใช่ไหมครับก็ไม่สามารถที่จะหารต่อไปได้แล้วแล้วก็ทำการ ขีดเส้นสองเส้นได้เลยนะครับแล้วเราก็เอาทั้งสามตัวเนี่ยนะครับก็คือตัวหารตัวที่เราหารเมื่อกี้กับตัวสุดท้ายนะครับเอามาคูณกันนะครับ เอามาคูณกันได้เลยก็เอาสามคูณสามคูณเท่าไหร่ครับคูณเจ็ด นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบนะครับผม ต่อไป แปดสิบเอ็ดอ่ะแปดสิบเอ็ดแล้วก็แปดสิบเอ็ดตั้ง แล้วก็มาคิด จำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่หารแปดสิบเอ็ดลงตัว สามใช่ไหมอ่ะสาม สาม สอง หกอ่ะเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษสองอ่ะสามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดอ่ะต่อไป นักเรียนเห็นอะไรไหม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะยังยังไม่เป็นแสดงว่าหารต่อได้อ่ะแล้วก็หารต่อแล้วก็ดู ต่อไปเอาเลขอะไรครับ สามใช่ไหมก็คือจำนวนเฉพาะอะไรที่หารสาม ยี่สิบเจ็ดลงตัวก็คือสามอ่ะ สามอะไรครับ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดอ่าตอนนี้เป็นจำนวนเฉพาะยังยังแล้วก็หารต่ออ่ะหารต่อ อะไรครับจำนวนเฉพาะอะไรที่หารเก้าลงตัวอ่ะ สาม สาม เก้าอ่า เลขสามเป็นจำนวนเฉพาะยังเป็นแล้วนะครับให้เราทำการขีดเส้นสองเส้นพอเราเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอาตัวที่เราหารทั้งหมดเนี่ยกับคำตอบเนี่ยเอามา เขียนอยู่ในรูปผลคูณก็คือจับมาคูณกันนะครับก็เป็นสามคูณสามคูณสามคูณสาม นั่นเองนะครับผม อ่ะต่อไปตัวสุดท้าย ตัวเลขอะไรครับหนึ่งร้อยสามสิบสอง เอาหนึ่งร้อยสามสิบสองตั้งอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบสองตั้งแล้วก็มาดูว่า อ่ะตัวเลขอะไรล่ะจำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่หารหนึ่งร้อยสามสิบสองลงตัวตัวแรกเลยที่เราคิดออกก็คือเลขสองอ่ะ สองอะไรครับ สอง เริ่มหาทีละตัวนะ สอง หกสิบสองเหลือเศษหนึ่ง สอง หกสิบสองอ่ะต่อไปหกสิบหกจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะหารต่ออ่ะ จำนวนเฉพาะอะไรที่หารหกสิบหกลงตัวสอง สอง สาม หก สอง สาม หกอ่ะยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะหารต่อครับหารต่อ เอาใหม่ครับ หารต่อนะครับ จำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่หารสิบสาม สามสิบสามลงตัวคือเลข สามอ่ะเลขสามเขียนเลขสามครับ สามอะไรได้สามสิบสามครับสามสิบเอ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สามอ่าเรียบร้อย ตอนนี้สิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะยังเป็นแล้วใช่ไหมครับให้เราทำการตีเส้นสองเส้นนั่นเองครับและเราก็เอาตัวที่เราหารเนี่ยนะครับกับตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมาเขียนอยู่ในรูปผลคูณนะครับก็คือตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับเอามาเขียนอยู่ในรูปผลคูณนั่นเองนะครับก็คือเลข สองคูณสองคูณสามคูณสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ การแยกตัวประกอบนะครับโดยวิธีการตั้งหารเนี่ยนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนก็ลองนำเทคนิคนี้นะครับไปปรับใช้ดูนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ